ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
บอย มึงสงสัยอะไรไหมทำไมผู้บังคับบัญชาต้องให้เรามาลบที่นี่ด้วยวะ
ว่า ไม่รู้ดิคือมันเมืองมันก็ไม่น่ามีอะไรนะเพื่อน
ไม่คือเราเป็นสายสืบนะเพื่อนเขาให้เรามาลบเพื่อเราไม่ใช่ทหารนะเว้ย
เห็นประสบการณ์เราดีเปล่าแบบว่าทักษะการต่อสู้
ก็ใช่ไงแต่ไม่รู้ว่ารอบต่อไปจะเป็นยังไงไงขึ้นไปหาไอ้ก้าก่อนเอ้า
เราก็
ทำ
เฮ้ย
เปิดนะ
ดีทำไงดีทำไงดีทำไงดี ทำไงดีทำไงดี
สองผัวเมียนอนสลบคู่เลย
เอาเมื่อคืนมึงไปรบกันมาเหรอ
เออวัด ใช่สองคนโดนลบไปลบกันมาออมสินไม่ค่อยเท่าไหร่แต่นั้นนะอากาศ
ก็อย่างนี้อ่ะฟังก่อนทุกคนอย่างนี้แสดงว่าต้องเหลือ4ตี้หรือ4กลุ่มที่เรายังไม่ได้ไปสู้กับพวกมันก็แสดงว่าเราสู้กันไปแล้ว8ตี้ระหว่างที่เราปะทะกับมันเนี่ยมันเลยทำให้ออมสินกับนัทบาดเจ็บใช่ไหม
เดี๋ยว อ่า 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 อืม ใช่
แสดงว่าที่เหลือ4ตี้เราต้องไปสู้แค่เรา3
ทำไม
ใช่
ทำไมนัดบาดเจ็บกว่าดีม
คน ใช่
มาช่วงสิเหรอ
นัทช่วยออมสินเหรอทำไมนัทมันดูโคม่าแปลกๆวะ
เออ
ของมันโดนกระสุนอัดหลังเต็มๆอ่ะ
เอาไงเราเอาเลยไหม จะได้รีบจบ
เราอยู่ที่นี่มากี่วันแล้วนะเพื่อนได้ดิ
เอาดิ
ไป
ไออาการในนั้นมันโคม่าอยู่ด้วย
ใช่ไง
รีบๆมาหน่วย support พร้อม
ล้างเราต้องล้างแขนให้น้องเรา
เมื่อก
ล้างแค้นี้
พอรู้ทางแล้วเมื่อกี้ไปลาดตระเวนกับไอ้บอยแล้วไอ้ทางนู้นน่ะไม่ใช่ทางนู้นไม่ใช่ต้องไปทางนี้แต่ตอนนี้รอไอ้ก้าวก่อนรอไอ้ก้าวก่อนบอยถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปนี่จะเป็นไงวะเนี่ย
โอ้
อย่าพูดถึงเลยเพื่อนเราต้องไม่รู้ชะตามันอยู่ที่พวกเราแล้ว
วัด
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก้าวนำ
มีโหลดกระสุน วัด
หยอกไป
มัน support เพื่อนมันหยิบ
นำ
snipe มานะ
ก้าวคอยดูด้านหลังนะเผื่อมันเข้ามาทะลุด้านหลังอะไรอย่างนี้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปเช็คตรงนู้นก่อนดีกว่าแต่ตรงนี้มันเป็นตึกร้างนี่หว่ามันร้างหมดเลยอ่ะมันยังเหลืออีก4กลุ่มอ่ะที่เรายังไม่ได้ไปสู้กับมันอ่ะ หมอบก่อนดีกว่า
เราไหวแหละนะ
หมอบ โอ้โห หมอบด้วย ใครเห็นอะไรบอกด้วยนะ
ได้ได้ได้
ผมว่าทั้งคู่คงไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยระวังตรงตึกด้วยนะตรงตึกข้างบนอ่ะอาจจะยิงมาทางเราก็ได้
อ่า
ดูให้ดีดูให้ดี
เอาสไนด์สองดิ
เฮ้ย
ฮะ
มันเจอ เอาไงเราจะพุ่งใส่หรือว่าเราจะค่อยๆ stealth ไปเยอะมากเยอะมากไอ้เก้าลองเอา snipe ไปส่องดิเยอะไหม
อ่า
สอยทีเดียวตัวก็
20
โอ้โหชิดขี้
คนบวก คน 21คน
เอาไง
เก้าเอาตัวที่มันแบบว่าหลงก่อนยิงตัวที่มันหลงก่อนให้มันหลุดเดี่ยวมีปะ
หลงเหรอวะ มึงยิงมึงไปอยู่ด้านหน้าก่อน
เอางี้เดี๋ยวก้าวอยู่ตรงนี้ไอ้บอยมึงไปทางซ้ายได้ไหมหรือยังไงหรือมึงถนัดไปทางขวา
มึงส่งสัญญาณมา
ได้หมดอ่ะเพื่อน
ว่ามึงไปทางซ้ายก็ได้ไปมึงไปทางขวา
ไปเลยขึ้นจู่โจม
ถ้าเกิดไอ้ก้าวมึงพร้อมแล้วคือมึงยิงเลยนะแล้วเดี๋ยวพวกกูจะได้เข้าเลย
ได้
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้กูค่อยๆเข้าไปก่อนกูพร้อมแล้วเดี๋ยวกูบอก
อ่า
เชี่ยวอก็ไม่ได้หยิบมาด้วย เฮ้ย
ก้าวถ้าพร้อมคือยิงเลยนะ อ้าวโอเคไอ้ก้าวยิงเลยใช่ไหมนั่นอ่ะ ไม่ใช่เสียงสไนนี่ เสียงอะไรวะ
มันไม่กูมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
เปิดเลยนะ
เอาเร็วเร็วเลย
แตกแตกแตก
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะเจอบอสมันนะดิ
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน บอยใจเย็นบอยใจเย็น
จะจับมือมันนะ
ก้าวยิงได้ยิงนะเพื่อน
ชิบหายก็สมมติ โอเคเฮ้ย
รอไว้รอไว้บอยรอไว้รอไว้
ยิม
มันตันแล้วมันตันแล้ว
โอ้โหมันถึกเหลือเกิน
เรียบร้อยเรียบร้อยตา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 ย
โอเค
หมดเหลืออีก3ตีตอนนี้เราก็จะไอ้นี่แล้ว
โอ้
รีบไปหาก้าวก่อนปะ
โอ้ย
กูโดนไป 2-3 นัดอะแต่ดีนะไอชุดสว่านมันช่วยได้อยู่
กูโดนเต็มเต็มเลย
ไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่
นั่นแหละ
อืม
โอเค
ไอ้ก้าวขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะ อืม
อุ้ยไอ
กูคือ support
ตีนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ธรรมดาถึกชุดมันอึดมากอ่ะ
ใช่ชุดมันอึด แต่รอบที่แล้วมันโหดแต่ชุดมันไม่อึดไง ไอ้ทางนู้นน่ะเคยเดินไปแล้วอะ ไม่มี
อยากอึดๆเหมือนในเนี่ยอยากได้สาร super soldier <laughs> จะได้อึดๆแล้วไปตรงไหนต่อ ดี
น่าจะถ้าให้เดานะน่าตรงนี้แหละเพราะตรงเนี้ยเราเคยสำรวจไปแล้วแต่มันอาจจะเคลื่อนที่ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ สัญชาตญาณมันบอกว่าทางนี้
เอาให้ชัวร์เดี๋ยวเอาชัวร์ไหมเอาชัวร์ไหมเอาชัวร์ตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่ะไปแต่ระวังระวังหน่อยนะ กูเสียวมากไอ้พวกตรงตึกเนี่ยเอ้ยไม่ชัวร์แล้วว่ะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์น่าจะทางนี้
ไม่มีเหรอโอเคโอเค
น่าจะทางนี้
เหลืออีก3ตีใช่ไหม
ใช่3ตีคือเราจะได้กลับบ้านแล้วไม่เข้าใจทำไมต้องให้เรามาลบวะเนี่ย
ก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าได้ตังค์นี้กู
เฮ้ย
จะไม่บดตังค์เอ้ยอะไร
ลบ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 มันอยู่ข้างบนมันอยู่บนตึกจริงด้วย
โอเคเก้าสไนสวยหน่อยเพื่อนบนตึก
ตายตายตาย
โอเค
ไม่รู้หมดยังไม่รู้หมด ยัง
ดีมไปเลยเพื่อนมันสนใจกูอยู่เพื่อน
โอเคโอเค
กิน
ไม่มีบล็อกว่ะเพื่อนต้องตัดไม้ว่ะ ชิบหาย
มันใช้เวลาไปเนี่ย
มันไม่มีบล็อกจริงๆมึงยื้อไปก่อนนะ
ได้
เรากูก่อนเพื่อนแป๊บนึง แม่งต้องมาตัดไม้อีกเวยเอ้ยไหวไหมเพื่อนไหวไหม
โอ้โหไอ้ก้าว support กูหน่อยกระสุนกูหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกำลังไปกำลังไป
ได้ไหม
กำลังตุยหลังมันกำลังตุยหลังมัน
ได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ไอสัตว์กูขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเรามีมือสไนมือฉกาจเราอยู่
แม่งแล้วกูจะขึ้นมาทำไมเนี่ย
<laughs>
โอ๊ย
ลงมาลงมา
เดี๋ยว มาเดี๋ยวกูรับมาเดี๋ยวเรามา
เออไม่ต้องกันละเออนั่นแหละขอบใจมาก
อืม
รู้งี้นะกูยืนเฉยๆดีกว่า
เอ็มยินสะกดไปก็ดีแล้ว
โอ้ไอ้เฉย
นี่เรามีมือสไนมือฉกาจอยู่ไม่
ทางต่อไปไม่แน่ใจเหมือนกันวะไม่มันชอบเคลื่อนที่ย้ายไปเรื่อยๆอะไอ้พวกเนี้ย
เฮ้ย
อะไร
ลองรถไฟกูว่าน่าจะมีว่ะเพื่อน
มีเหรอ มี ยัดเลย
มอบ มันไม่เห็นเอาโอเคยัดเลยแล้วกันไม่หมอบแล้ว อุ้ยโอ้โห
อุ้ยมันมีระเบิดมันมีระเบิดระวังระวังมันมีระเบิดมันไม่
มันจะเท่เกินไป
ลงมันตกเอ้ยมันยังไม่ตก
ทำไม
กระสุน
โอ้โห กระสุนหมดกระสุน
มันตรงไปแล้วมันตรงไปแล้ว
ไอ้มันมีระเบิด โอเคลูกน้องตายหมดแล้ว
เหลือมาข้างล่าง อุ้ยโอ้โหเช็ดโท
ไอ้ก้าวจัดการ โอเค
ยังไม่ตายมันยังไม่ตายอึดมากอึดมากตัวนี้อึดมาก
ใช่
รอบสังหารเลย
โอ้กระสุนกูหมดเก้าฟังเลยเก้าฟังเลย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ซับอยู่
ไททันตัวเปิดโอ้โหโอ้โหเต็มหน้ากูเลยโอ้
บอยใจเย็นบอย เรียบร้อยแตกแตกแตก
ไปโอ้โหเอา
ไอ้บอยไหวไหมเนี่ย
<laughs> ยาเปีย
เฮ้ย
อืม อืม
ตกใจนึกว่ารถเรา
รถเราอยู่ฝั่งโน้นเว้ย
ไหว
เหลือตีสุดท้ายเราก็ชนะแล้ว เฮ้ยเหมือนเล่นพับจีเลยว่ะ แม่ง
ไม่เหมือนได้ไงอ่ะแม่งเมื่อกี้สมจริงมากระเบิดอ่ะ
แต่เสี่ยงชีวิตมากไม่มีเม็ดคิดด้วย ดี
มีไง
ทางไหนต่อเนี่ย
มี นี่ไงไอคน support เราเนี่ย
เออเนาะ แต่จริงๆมันต้องมีคนหนึ่งไงแต่ช่างมันเถอะ เราเอ้ยเอาโยนปืนทำไมเนี่ยห้างไหน
ไปดูที่ห้างวะมันมีห้าง
อ๋อ
มีห้างข้างหน้าเผื่อมี จะไปไหนไหม
เดี๋ยว
ลองไปห้างก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเอ้ยไม่ต้องแล้วเพื่อน
กูไป
ข้างหน้าตีสุดท้ายกูเจอแล้วลบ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 มันจะมีสไน เข้าพุ่มไม้เข้าพุ่มไม้เลยเข้าพุ่มไม้เลย
เอ้าไปไหนแล้วเพื่อนไม่รอเพื่อนเลย
เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่พุ่มไม้นี่
โอเคโอเค โอเคเพื่อน
ตายตายตาย
กูมาละ
บอสมันยังไม่ตายบอสมันยังไม่ตาย
เอาลูกน้องมันก่อน โอเค
กำลังเก็บกำลังเก็บ อุ้ย
เฮ้ย โอเค
โหลุงนี้เอาไม้กระสุนอีกอันนึงมาดีกว่า
ไหนวะ
รอบสังหารเลย
โอเคดีมเข้าเลยเพื่อน
อ่ะเข้าเลยเหรออ่ะเข้าเลยก็เข้าไป ลุย
เอา
ยิง เฮ้ย
โอ้โหแม็กกูหมดต่อหน้ามาเลยเพื่อน
มันก็หมดเหมือนกัน
ยิงตายแล้ว
เรียบร้อยแตก
โอ้ โห เมื่อกี้ยืนคุยเป็นเพื่อนมาเลยแม่ง
โอ้ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอ้ย
ไอ้เก้านั่นไอ้เก้า
ไอ้ก็ เอาหลบทันหลบทันเรียบร้อย
เฮ้ยตัว
พอหมดแล้วชนะแล้วเฮ้ยลบครั้งแรกก็ชนะเลยอ่ะ
แน่นอน
เออ
ไม่กูยังไม่รู้เลยว่าเขาให้เรามาที่นี่ทำไมอ่ะ มันต้องมีเหตุผลดิให้เรามาลบอะไรมันเราก็ไม่ได้ยึดเมืองไม่ได้ยึดประเทศด้วยเนี่ยอันเนี้ย
ไม่รู้ดิอาจจะเป็นแบบว่า
มาตตาม
เขาเรียกว่าพวกโจรใต้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันแบ่งกันเป็นกลุ่มเนี่ยนะคือมันจะยึดที่ที่นี่ว่างั้น
น่าจะ
มันมีอะไรน่ายึดวะเนี่ย
อืมน่าจะ
แต่ที่นี่มันก็แบบว่าเผื่อแบบคนขับผ่านอะไรเงี้ยขับรถผ่านอะไรมันก็ไม่ดีแบบโดนดักปล้นอะไรเงี้ย
เออเนาะเออ อันนี้ก็ได้แต่มันไกลจากเมืองอยู่
มันอาจจะสร้างสารเคมีอะไรสักอย่างก็ได้
มันไกลจากเมืองอยู่เคยผ่านกับไอ้บอยอยู่
ก็ได้เหมือนกัน
มันอาจจะสร้างสารเคมีอะไรสักอย่างก็ได้
เฮ้ย อะไรวะนั่นอ่ะ มีอีกตัวเหรอ เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยผี
ช่างมันเถอะ
โอ้
เราน่าจะมองอะไรไม่เห็น
เดี๋ยวนะทำไมกูตาฝาดแล้วกูคิดถึงน้องมากเกินไปเหรอวะเมื่อกี้
กูก็เหมือนกัน
น่าจะ
ใช่ปะ
แต่กูไม่เห็นนะแต่กูไม่เห็นนะ
ไม่รู้กูจะลองเข้าไปยิงอาจจะแฝงตัวก็ได้
แต่ว่ามันคล้ายน้องเรามันคล้ายน้องเรามากเลยนะหรือว่าเรา
เข้าเลยไหม
เป็นห่วงน้องวะ
ไอ้บอยเข้าไปดูกันดิ
อะ มึงยิงใคร
เอา เผื่อมันเป็นผีไงเผื่อมันมีผีจริงๆไง
กูบอกว่าไม่มี
หรือเป็นซอมบี้รอบที่แล้วที่เราเคยเจอว่าบอย
มันมีกูก็ไม่ ช่างมันเถอะไม่ ก็ช่างมันเถอะนะ
ไปเรากลับกันดีกว่า
หวังว่าสองคนนั้นน่าจะอาการดีขึ้น
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละเพื่อนแล้วมันมาทางนี้ทำไมวะเนี่ย อ๋อ ทางผ่านเหรอ
มันรับได้
อ๋อนั่นไงรถเราใช่ไหมนั่นน่ะ แล้วทำไมเราไม่มาทางนั้นตั้งแต่แรกก็เราจะวนไปทำเตี่ยอะไรวะ
ตรวจสอบไงตรวจสอบไง
เพราะความเท่เพื่อน
เออเพื่อความเท่เนาะลาดตระเวน เก้าข้างในมีหนึ่งตัวเก้าระวังหยอกหยอกหยอกไม่มี
กูทหารไม่ยิงมึงเนี่ย
มาแล้วจ้า
ไอ้ดีมข้างหน้ากูเห็นสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยแตก
โอ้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 เจ็บ
มาแล้ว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 
นี่มึง นี่มึงหลับขนาดแบบ
หรือเมื่อกี้มันละเมอวะ หายแล้วใช่ไหม เอ้ยตื่น
โอ้ มันหลับมันหลับ
ตื่น ตื่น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 
ใครไม่ตื่นกูปาระเบิด
อันนี้
มึงมีระเบิดด้วยเหรอ
หายดีกันแล้วใช่ไหม
อ่าผมยังปวดขาอยู่ผมยืนไม่ได้
ผม
เออ
ยืนหลับอยู่บอกยืนไม่ได้
แต่มันก็ยืนอยู่นะ
กูว่ามึงต้องละเมอแน่เลยวะนัด
อืม
ระเบิดอะไรวะพี่
ละเมอเดินไปที่ไหนที่อื่นอะไรประมาณนั้นนะ พี่ว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โห
อ่ะผมอยู่ตรงนี้ตลอดนะ
กูหลอนแล้วแหละกลับบ้านเร็ว
ร้อนร้อนแล้ว
กลับบ้าน
ไปเก้า ขับกลับบ้าน
เออ
อย่างน้อยภารกิจนี้สำเร็จแล้ว
ให้ผม
ไปมึงไม่ต้องพวกมึงลงเลยตากูนอนบ้างกูง่วงไป
เหยียบดิ
เอออะไรอ่ะ
ลงกูจะลง
ก้าวออกรถเพื่อนไป
เออ
กูเมื่อย
ไป
ลุย
นอนนอนทับนอนทับแม่ง
นอนพื้นก็ได้เอานอนพื้น